สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Earthlink Incorporation Welcome to the Earthlink Incorporation. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EarthLynX Cast รายการของเราเป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ชมที่ชื่นชอบในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้าน ห้องหอ มหรสพ โรงละคร ตลอดไปจนถึงสิ่งก่อสร้างทางดิจิทัล ทุกวันอังคารแบบนี้ครับ ผม โอ๊ค สกันรนชาวรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการมีความยินดีที่จะพาทุกท่านให้ได้พากันไปส่องสำรวจ ไขข้อความคิด สะกิดต่อมความสงสัย เพื่อที่ในตอนท้ายเราจะได้เข้าใจในสิ่งต่างๆ ไปพร้อมๆกัน รายการของเราสามารถรับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆ เพียงเท่านี้ ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่สวยงามไปกับเราครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในซีรีส์รวมการแต่งบ้านในแบบต่างๆกันครับ สัปดาห์ที่แล้วผมได้กล่าวถึงเรื่องของการแต่งบ้านแนว Modern Home Style ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการการอยู่แบบอยู่กับปัจจุบันทันสมัย มาในวันนี้ผมเลยมีความต้องการที่จะนำเสนอการแต่งบ้านในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งรูปแบบการแต่งบ้านแบบนี้เป็นการแต่งบ้านแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงความอุตสาหะ ความเข้มแข็ง ความมีเหตุมีผล แต่แฝงไปด้วยความเรียบง่าย ผ่านการได้รับการจัดการอย่างมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ EarthLynX Cast ขอนำเสนอตอน การสร้างสรรค์ความสง่างาม ผ่านบ้านแบบ Industrial Design ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า การแต่งบ้านสไตล์ Industrial ได้รับแรงบันดาลใจจากเสน่ห์อันแข็งแกร่งของโรงงานและโกดังเก่าๆครับ การแต่งบ้านให้มีความคล้าย สะท้อนรูปแบบอย่างที่ว่ามา ได้กลายเป็นจุดเด่นของการออกแบบตกแต่งภายในในแนวคิดของความร่วมสมัย สุนทรียภาพอันเป็นเอกลักษณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการผสมผสานองค์ประกอบที่ดิบ และมีความเขาเรียกว่า unfinished หรือว่ายังไม่เสร็จ ที่นำเอามาผสานกันเข้ากับฟังก์ชันการใช้งานอย่างลงตัว การแต่งบ้านแนว Industrial นี้สร้างบรรยากาศที่โดดเด่น ซึ่งดึงดูดบุคคลที่กำลังมองหาพื้นที่อยู่อาศัยที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำแบบใคร วันนี้เราจะมาร่วมสำรวจคุณลักษณะที่สำคัญของการตกแต่งบ้านแนวอุตสาหกรรม โดยเราจะเน้นถึงเสน่ห์เอกลักษณ์ของมัน และเรายังมีความตั้งใจที่จะให้ข้อควรพิจารณาในทางปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุความสมดุลที่ละเอียดอ่อนระหว่างความมีสไตล์และความสะดวกสบายครับ อันดับแรกเลย เรามาร่วมกันเปิดเผยรากฐานความสวยงามของบ้านสไตล์ Industrial กันก่อน ว่ามันมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ยังไงกันเนี่ย องค์ประกอบพื้นฐานเหล่านี้เองที่ในตอนท้ายที่จะมาร่วมกันกำหนดความงาม ความโดดเด่นของบ้านแนว Industrial นี้ การมีองค์ประกอบโครงสร้างที่เปิดเผย เช่น การเปิดเผยโครงสร้างเพื่อให้เห็นถึงโครงกระดูกของพื้นที่ ไม่ว่าจะเห็นคาน เห็นท่อ เห็นเหล็กบีม จะช่วยสร้างบรรยากาศที่สมจริงและดุดัน การใส่สิ่งที่มีความเป็นโลหะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กหรือสแตนเลส จะช่วยขับเอาความโดดเด่นของบ้านแนวนี้ให้ได้เห็นเด่นชัดได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ เราสามารถโชว์สิ่งที่เคยถูกซ่อนอยู่ออกมาให้เห็น เช่น การรื้อฝ้าออกเพื่อโชว์สิ่งที่ซ่อนอยู่ให้ได้ปรากฏออกมาในที่เปิดโล่ง การเปิดเผยให้เห็นถึงท่อส่งลม และคานเหล็กต่างๆ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วมีส่วนที่จะเข้ามาช่วยทำให้เกิดเสน่ห์ของการแต่งบ้านในแบบอุตสาหกรรม การมีหน้าต่างบานใหญ่ยักษ์เข้ามาแทนที่กำแพง ก็จะช่วยให้แสงธรรมชาติได้สามารถสอดส่องผ่านเข้ามาทำให้ขอบเขตระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอกเบลอลง ซึ่งที่กล่าวมาก็จะกลายเป็นคุณลักษณะที่กำหนดความเป็นบ้านสไตล์ Industrial อันโด่งดังนี้ด้วยครับ นอกจากการมีองค์ประกอบอย่างที่กล่าวมาแล้ว การมี floor plan หรือเขาเรียกว่าเป็นแผนผังชั้นนะครับ แบบเปิดก็ยังส่งเสริมความกว้างขวางและความลื่นไหลทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเข้าเข้าออกออกไปมาสลับระหว่างห้องต่างๆ ได้อย่างราบรื่น เหมือนกับโรงงานที่ไม่ได้มีการแบ่งพื้นที่ห้องอย่างชัดเจน การใช้ธีมสีที่เป็นสีกลาง โดดเด่นด้วยสีเทา สีน้ำตาล สีดำ และสีขาว เหล่านี้คือสิ่งที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนพลังหนุน เป็นฉากหลังที่ทรงพลังให้กับการแต่งบ้านสไตล์นี้นะครับ การใช้ธีมสีดังกล่าวจะช่วยให้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราหามาได้กลายเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นพระเอก นางเอก ในเวทีโรงละครแห่งนี้ การผสานเข้ามาของเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจ และเฟอร์นิเจอร์แนวเรโทรพวกงานที่เน้นเอาเฟอร์นิเจอร์มาบูรณะ หรือนำกลับมาใช้ใหม่ การนำเอาเฟอร์นิเจอร์หนังเก่าๆเข้ามา รวมถึงการมีพวก รถเข็นของโรงงานเก่า รวมถึงตู้โลหะโบราณ ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศแบบอุตสาหกรรมโดยรวมได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของแสงก็ควรจะเป็นการใช้ไฟแบบ หลอดกลมๆแบบหลอดไส้ครับ ไม่ควรจะเป็นลักษณะเป็นหลอดตะเกียบ หรือว่าหลอดแบบ LED ที่ดูแล้วมีความทันสมัย ตบท้ายของมันด้วยความสง่างามอย่างมีระดับนะครับได้ เช่น การใช้โคมไฟระย้านี่ก็จะนำมาซึ่งกลิ่นอายของความเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่เหนือกาลเวลาได้เป็นอย่างดีด้วยครับ การนำเสนอความสมจริงผ่านวัสดุไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ้า กำแพง และพื้นที่ที่มีความดิบ ก็มีบทบาทสำคัญในการชูความเป็น Industrial Style ด้วยการใช้ วัสดุ ที่มีความดิบ ไม่เน้นความเนียบเรียบ เช่น การใช้อิฐ คอนกรีตปูนเปลือย และโลหะ เข้ามาใช้เป็นต้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างสำหรับการแต่งบ้านสไตล์ Industrial ก็คือการมีสิ่งที่เรียกว่า Functional Decor การมี Functional Decor ก็คือการให้ทุกๆสิ่งได้มีจุดประสงค์ 2 ประการ ซึ่งสิ่งนี้เองที่จะเป็นการเพิ่มความน่าสนใจ และยังมี อีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถในการใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งพื้นที่โดยที่ไม่ใช้กำแพง แต่เป็นการใช้สิ่งต่างๆมากั้น ซึ่ง จะทำให้เกิดความเป็น functional คู่ขึ้นมา ก็คือความสามารถในการแบ่งพื้นที่นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะใช้สอยประโยชน์จากเฟอร์นิเจอร์ที่เราเอามาแบ่งพื้นที่ได้ด้วย ซึ่ง เราก็จะสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตะกร้าโลหะ หรือเฟอร์นิเจอร์อะไรที่ทำจากโลหะ ชั้นวาง แบบตะแกรงเหล็ก หรือชั้นวางแบบเปิด ก็สามารถที่จะเอามาช่วยในการจัดการ จัดสรร กั้นพื้นที่ได้ และสุดท้ายเราก็ยังสามารถที่จะใส่ความเป็นศิลปิน หรือความเป็นส่วนตัวเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการมีประติมากรรมนะมีงานศิลปะ รูปวาด ของตกแต่งที่โดดเด่น ที่จะสะท้อนความเป็น industrialist ในตัวให้ได้แทรกซึมเข้าไปในเป็นส่วนหนึ่งของบ้านก็ย่อมเป็นไปได้ แต่ครับการแต่งบ้านสไตล์นี้ก็ ยังต้องมีสิ่งที่ต้องคิดคำนึงควบคู่ไปด้วย โดยสิ่งที่ต้องคิดคำนึงก็คือ แม้ว่าสไตล์ Industrial จะผสมผสานสุนทรียภาพและการใช้งานได้อย่างลงตัว แต่สิ่งที่จะต้องมีติดอยู่ในใจก็คือ การสร้างความสมดุลนะครับ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งในการแต่งบ้านสไตล์นี้ เพื่อให้แน่ใจว่าองค์ประกอบทางอุตสาหกรรมดิบนี้จะไม่ล้นพื้นที่จนเกินไป การใส่เสริมเข้ามาของสิ่งที่เป็นพื้นผิวที่อ่อนนุ่ม เช่น พรม หมอนอิง และเฟอร์นิเจอร์หุ้มเบาะก็จะเข้ามาเป็นเครื่องมือในการถ่วงดุลความแข็งแกร่ง ได้เป็นอย่างดี การพิจารณาเรื่องของขนาดและสัดส่วนอย่างรอบคอบ จะช่วยป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากองค์ประกอบทางอุตสาหกรรม ซึ่งโดยมาก เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นIndustrial Style เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าเฟอร์นิเจอร์ปกติ ซึ่งการคิดเรื่องสมดุลนี้เองที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะได้มาซึ่งความกลมกลืนของภาพภายในห้องในตอนท้ายครับ การพิจารณาในเรื่องของความสะดวกสบายก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการสร้างพื้นที่ที่น่าดึงดูดใจด้วยเช่นกัน อยากให้ตระหนักว่าสุนทรียภาพไม่ควรกระทบต่อความเป็นอยู่นะครับ เรื่องเสียง ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรจะมองข้าม โดยมากวัสดุ Industrial จะ ค่อนข้างจะให้เสียงก้อง ดังนั้นเราควรพิจารณาด้านการจัดการเสียงสะท้อนที่อาจเกิดขึ้นในการแต่งบ้านสไตล์นี้ด้วย เราสามารถที่จะลดเสียงก้องได้ง่ายๆ ด้วยการใช้พรม ผ้าม่าน หรืออาจจะแขวนวัสดุซับเสียงเลยก็ได้ หัวใจก็คือการปรับเปลี่ยนบ้านให้ได้เป็นไปตามแบบของคุณ จะเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้พื้นที่นี้รู้สึกลอย หรือเกิดความไม่มีตัวคุณอยู่ในนั้น ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับว่าผ่านการผสมผสานที่มีสมดุลเท่านั้น ที่จะสร้างเอกลักษณ์ที่จะสะท้อนถึงรสนิยมของแต่ละบุคคลได้ ความสมดุลในเรื่องอื่นๆก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสมดุลระหว่าง แสงและสีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของความสมดุลที่น่าคิด ในการนำเสนอสีที่โดดเด่นอย่างมีกลยุทธ์จะช่วยป้องกันความซ้ำซากจำเจ อยากจะแนะนำให้สร้างสภาพแวดล้อมภายใต้ชุดสีที่เป็นกลาง อย่างที่ได้กล่าวมาในข้างต้น การพิจารณาเรื่องของระบบแสงสว่างอย่างดี จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าการใช้งานจริงจะเป็นไปได้ ด้วยการผสมผสานอย่างรอบคอบระหว่างแสงแอมเบียนต์ แสงที่ให้ความสว่างในการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ และการเน้นแสง ด้วยการจัดการทั้ง 3 อย่างที่กล่าวมา จะทำให้บ้านสไตล์ Industrial มีความสมดุลอย่างน่าดึงดูดใจครับ สรุปแล้ว สไตล์การแต่งบ้านแบบ Industrial มีการสังเคราะห์สร้างสุนทรียภาพ และการใช้งานที่หลงใหลนะครับ ไม่ว่าเราจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมในเมือง หรือบ้านชานเมือง สไตล์ Industrial พร้อมที่จะมอบพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออกเสมอ ด้วยการพิจารณาอย่างรอบคอบ แต่ละบุคคลจะสามารถสร้างพื้นที่อยู่อาศัยที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นสะดุดตา แต่ยังสะดวกสบายและมีความเป็นส่วนตัวไม่ซ้ำใคร ความสง่างามของการตกแต่งบ้านแบบ Industrial จะยืนหยัดและผ่านการทดสอบของกาลเวลา ในโลกของการออกแบบตกแต่งภายในสไตล์ Industrial เป็นอีกหนึ่งคำเชิญชวน ที่จะทำให้ผู้คนที่กำลังสร้างบ้าน ได้สร้างสวรรค์แห่งความสง่างามที่โดดเด่น สะท้อนถึงบุคลิกของตนเองได้อย่างแท้จริงครับ สำหรับวันนี้รายการ EarthLynX Cast ผมโอ๊คสกันรนชาวรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร สามารถส่งข้อความได้มาทางช่องทางที่มีได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังในการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ฝากบอกเล่าเรื่องราวของเราต่อๆกันไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ